มาดำนาคือเก่าพี่น้อง
น้อยมันก็ลง ตายไปคนยังมาพุ่น
ใครแน่ฝนตกมื้อนี้บ่ฮ้อนคือเมื่อวานนี่ ธงเก่าหั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นจ้างต่ออีก ฝนตก คือสิบ่ฮ้อนปานใดดอกมื้อนี้ ฝนตกแต่เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนก็บ่แห้งมื้อนี้ ลัดเช้าลงมาริน จอดไหมถูกบ่
หาขึ้นนี่นะไปจอดกูนะ
เออ
หาแล้วไหม
<laughs> ขึ้นต่อติ ไป <laughs>
ตายแล้ว
คอนเจเลยพี่น้อง ดำแล้วสองไห้คือกันมื้อนี้
ตายที่ยัง ความลึกมันหัน เอาผิดสังเกต
คึมคึมคึมบ่แดดมื้อนี้
บ่ได้
เอาซ้ำซ้ำซ้ำ
ไม่ห้องน้อยเมีย
พออยู่บ่กะ
ที่ได้เมื่อกี้นี่ ว่าจะเป็นบ้าอะไร
อาดามโชคดี โชคดีนี่คือเก่งแท้วะ
เครื่องเครื่องใช้บุญ ยอดว่าเยอะสุดยอดแต่มันอยู่มอเนาะ นี่นี่ มันร่มน้ำจะคุณ ใจก็มันตึ้งแต่ดู
ดำน้ำมื้อนี้บ่แดดคือมื้อวานนี่เด้อพี่น้องเด้อมื้อวานนี่แดดแฮง
ย่าน บ่หมอนี่เห็น นี่โดยมากมันจะเอาหัวดุด
มื้อนี้ฝนตกลิ้นมื้อนี้
เอาหัวดุดที่ มันไม่ทุกที่ เต่าท่านรู้ใช่ไหมอ่ะ คนตาสัวแล้ว เจ้าความมาคุยกับเขาได้แบบมันจะเท่าไหร่มันจะเท่าไหร่แล้วคนเมาเลย เออคนเราจะจะสั่นหรอก จะไหนหรอกอันนั้น มาใจให้ที่เบ้าแล้วเขาล้านนี่บอกว่าเลย พ่อพ่อเพิ่น ตัวแล้ว
สุดหนาแล้ว อ้างสองไฮแล้วแหละ ลงมาไฮสาม
ว่าสั่นครับ
อันบ่ได้คือหานี่บ่ได้แล้ว
ย่างมาเรื่อยๆเมื่อไรลูก
ลงเกือบค่อยมาแต่ว่า เอาไว้ใส่
อูน
งานเกือบเจ้าพี่นะ
ไฮนะ
เพราะว่าหยัง ให้ที่นี่มันน้อยก็ให้
พยางเจ้าหูพยางคอย ยางเจ้าหั่นแหละกับเกือบค่อยเอามาเปลี่ยนนี่
ที่พันมันต้องไปลำบาก
อันนี้
บ่ปานใดเพราะว่าข่อย
โอ้แม่น นี่ว่าเกิดเจ้า
ครึ้มคักบ่พี่น้องบรรยากาศ
เนี่ยก็คอย
พี่น้อง ออกมาซื้อกบน้ำเพิ่นอยู่ทง
ทอดมาใส่นี่นะไอ้ซักที่ไหน นี่ตัวน้อยตัวใหญ่
ยอดผักหวานนี่เก็บไปกินกับตำบักหุ่งแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง ผักหวานบ้านกับตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้เนาะใส่
เจ้าน้อยก็
แล้วมันตัวใหญ่แล้วตัวนั้น
กินมาสั่งให้นั่นมัน
สอดมันตัวใหญ่ได้ตะดังหั่น เขากินแล้ว
ใส่จำมาขายในนู้นนี่เด้สัน
คนมักได้ตัวใหญ่นี่
ต้มหวานควัน อ้อม
มาขายจากโลเนี่ย
เอาตัวนี้
เอาจะผักใส่
ตัวนี้มันน้อยอยู่นี่ไปเรียกเอาตัวใหญ่มาแล้วจากโลดนี่นี่
เจ้าน้อยก่อนเจ้าน้อยก่อน
หวายพอได้ไปกินมื้อแรงนี่นะไปเรียกเอาทางนั่นน่ะ มันตัวใหญ่อยู่หั่นน่ะเอาจากเครื่องโลก็ได้
เดี๋ยวขานข้าวเลย
ห่วยเท้ารถละเนาะมันพันได้อันนั้นเนาะมันพันได้อันเกี่ยเงียมันเนาะ มันกบพี่น้อง
มันตัวน้อยตัวใหญ่อยู่
สองคอก
สิบกูโตกูโล เมื่อไหร่มาขึ้นนี่
เออมันตัวใหญ่อยู่อันนี้มันเรียกเอาตัวนี้น่ะ
ไอ้ต้องเป็นจะท่องใบเลย ประมาณสิบ
เลี้ยงอยู่หุ่มบักนาว
สิบโลสิบเอ็ดโล
ใช่เบิ้ง
มันตัวใหญ่พอกินตัวพุ่นเอาโปรเปียอยู่พุ่น
เออ
มันบ่หลายปีปีกายโอ้มันสองดำของเรา
มันตัวใหญ่แล้ว
ใหญ่หลายมันบ่แซ่บได้กบ จะขายโลเท่าไหร่
มือละร้อยบ่
โลละร้อย
ร้อยตัวไง
เอาตัวเพิ่งโล
เบิ้ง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 
เขาขายเขาขายร้อยไปแล้วเขาอยู่เขาใหญ่ถึงจะน้อยเขาขายยี่ร้อย แปดตัวนะเจ็ดตัวแปดตัวโลนี่นะ
ตัวใหญ่ผมบ่อยากเลย
มันต้องนี่หลายๆก็บ่มีผู้กินเนาะ
โต้หัวรายการที่ประมาณ
ต้องโลน
เพื่อเดียวจะได้จะลั่งก็ได้มาดาบเขาก็เป็นคนขับรถไปที่ดี
ซื้อกบแท้มักเพชรพร้อมนั่นเนี่ย เพชรกระดกดก หน่วยมักเพชรเพื่อนพี่น้อง ฝนกะสิตกมาแล้ว พุ่น เงินเพิ่นอยู่ทงนาพี่น้อง เถียงนา มาแต่ดำนาอีกมื้อนี้ แล้วมาซื้อกบไปป่นแลง เมนูมื้อนี้ป่นกบแลงเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยทำนั่นทำนั่นละ บ่มักตัวใหญ่
จ้ะ งัวเพิ่นก็มีสามตัวสี่ตัว
ซื้อกบมาซื้อกบไปกินแรงพี่น้อง เราเรา
ซื้อบักเพชรซื้อซื้อกบแถมบักเพชรกันยังวะ
อย่าเว้า แล้วจับกบ เอาห้างตัวมันใหญ่ๆอ่ะน่ะ
พริกขี้หนู
ไปเบิ่งมันตักกบนะ ย่างไปให้เรา เรียกไอ้ตัวเมียบอกว่าบอกไอ้ตัวเมีย
เอาแต่ตัวใหญ่ๆเด้อ ตัวน้อยบ่เอาเด้อ
ก็ดีซึ่งมัน
พูดนะ
ซึ่งมันมันใส่ไม้อะนะ
กบน้ำกระสัง
นี่น้ำใบไม้ที่แต่เก่า
เออ
กวดอ่อน ที่มันศาสตร์สมัยเก่าที่เขาเลี้ยงงัว
สมัยตะกี้หั่นติ
บ่มีกบปลาผู้มือไปคิด
ฝนสิตกแล้วงัวเข้าคอกได้ยายเอ้ย ฝนครึ้มมาแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นหมากเฟือง วัววัว เล่มมีนี่แหละเนาะบ่ได้เกี่ยวหญ้ายากเนาะ เล่มมีน้ำเดิน
ปีนี้บ่บ้านบ่กบหน่อยบ่น้ำบ่ขังให้
ทางไปวัดป่า แม่กับลูก งัวพ่อใหญ่อัน เจ้าของกบ แม่กับลูกพี่น้อง คลิปต่อกันเป็นแมลง สิป่นกบ ได้กบน้ำเพิ่นละ
ไปเจี๊ยบตัวนี้ก็เลยตัวแม่มาตัว
อูเสปานกำลังสิออกมา
มันแข็ง ยานนะ โอ้ยซื้อครบแล้วแบกร้อยแล้วเขาบ่เป็นเขาบ่แซ่บไปเลย
เออหมกม่วง ม่วงสามฤดู
บ่สู้เขาแซ่บเขาได้
หมากม่วงสามฤด
บ่มันมาขายมันเลี้ยงไวู้ ลูกมันบ่ขาย
อ่ะ ลอยออกนอกแล้ว
มีสามตัวมันออกไปแล้วตัวนั้นน่ะ อยู่โอ่งนี่ก็มีบ่
เห็นมันยาก มันเห็นแบบยางตัวเลยมันจะขนมันสิยาง
ฮะปะ
บ่ขายบ่ขายก็ได้คือเขา บ่คือเสีย
บ่ขายก็ได้ขายตัวเนาะ
คือเสียงเขาบ่ได้บ่ขน เขาอยู่ได้เงินไปซื้อหัวหารมันนี่แหละ
อืม
บัวพักแย่งก็เอากบแก่ มันเก็บใบแม่ไปนั่งเป็นใบไม้ผมบัดเฮาว่าสิกวบเจ้ากวบบ่ได้ เบี้ยอ่อนกวบยามันหัก ไปเก็บอันใบอันออกไม่ใบมีครับมัน มันพ่นติด
ใช้หน่วยบักบวบเอากบใส่บักบวบ
อืม คุณในอยู่ข้างผมปุ่นย่างไปข้างหน้าปุ่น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 ไปแต่งเงินนี่ สี่หน่วยหาหน่วย เอาท้ายใส่ใส่หน่วย ปุ่นยาวทั้ง มันย้อนลงมาติดกันเป็นเจ้า
เด็ดตืมอยู่บ่
บ่บ่จะไปเด็ดไปเลยดอกไปคือ อ้อมกดเพื่อบวชพี่น้องบวชเนี่ยแต่ของบวชปลูกที่ทางเนี่ย
ออมกบใส่บักบวบพี่น้อง บวบอ่อนๆ นี่ บวบเจ้าของเนี่ยล่ะความออกดอก
คุณนะอยู่งามกันนี่เป็นตัว อยู่งามกรอบที่เป็นอย่างนั้น
นู่น คุณ สดสด
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่
สามสี่หน่วย
เออ สี่หน่วยคือ
อืม ไปไปไปไหนเดี๋ยวเห็นหมด
ลมก็มาแล้ว งัวลงโค้งลิงเข่งอยู่
เนี่ยหมู่บ้านน้อยๆเนี่ย
ใหญ่ไว้เถอะบ่
สองมือจะได้บอกนี่
เนื้ออ่อนๆแล้วมันพอดีแซ่บ อ้อมกบพี่น้อง เฮ็ดหยังกินแลงพ่อใหญ่เกาะ
นะพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดเมนูอ่อมกบ อ่อมกบหน้า กบเลี้ยงเฮานี่แหละ ซักแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เครื่องปรุงก็เฮาก็ตำตะไคร้บักเผ็ดดิบ เผ็ดสด บ่ใส่บักเผ็ดแห้งใส่บักเผ็ดสด ตามขั้นตอนสูตรไผสูตรมันนี่ ใส่เครื่องปรุงเข้าไป ตอนนี้สิคั่วใส่ก่อน ตำบัก เผ็ดตะไคร้แล้วใบมะกรูดแล้วเรียบร้อย จะคิดความคิดที่ขัวใส่ก่อนเด่น ขัวน้ำแห้งเขาจะปรุงผัก
คั่วกบ
น้ำปลาลงไปน้ำปลาแดกแน่นิดนึง ชูรสต้องนำลงไป เออ ตอนนี้จะขัวขั้นตอนนี้ขัวซะก่อน ขัวน้ำแห้งจักหน่อยมันจะหอม หยอดน้ำจักหน่อยไม่ต้องใส่หลายเนาะ ขัวก่อนเนาะ
อืม
ขัวน้ำแห้งก่อนจะปรุง
คั่ว คั่วมันแห้งซะก่อนจั่งปรุง
จะหอม ส่วนประกอบก็คือว่า เครื่องปรุงเนี่ยที่มีผักกันมีพี่น้องเอาที่ เครื่องปรุงเขาสิใส่ผักกระแยงแทนผักอีตู มักผักกระแยงเพราะว่าปูใส่ปานมักผักกระแยงผักอีตูบ่ปานใดมีผักกระแยงแน่บักผักใส่อ่อน บักผักใส่หน่อยผักใส่ขี้นกธรรมดานี่แหละใส่จักหน่อยเพราะมันได้ยำ นี่บักบวบอ่อนบักบวบเจ๊เงี้ยนเจ้าของนี่แหละ นอคาแน่
บวบ
เออบักบวบแน่นอคาแน่ที่ใส่ กับบัก ผักใส่หน่อยใส่ขี้นกเขานี่แหละ ผักกระแยงผักกระแยงเป็นหลักบ่บ่ใส่ผักอีตูมันนี่ เพราะมันบ่ตัดข้าวสำผักกระแยงผักอีตูมันบ่คัก เดี๋ยวตอนนี้ขัวซะก่อน ขัวน้ำแห้งก่อน จังสิปรุงเครื่อง เฮ็ดไปแต่ละขั้นตอนก่อน มาสิใส่บักใส่ใส่ใบผักใส่มันแบบหลายอย่างโพด
ใส่แต่หมกบวบก็พอแล้ว
ใส่ผักบวบเพราะมันหวานแน่ ใส่หน่วยมันออก เขาใส่ใบมันจะขมแห้งได้ผักใส่กูมักกับว่าผม ก่อไฟธรรมศาสตร์พี่น้องบ่ได้ใส่แก๊สมื้อนี้ ใส่ฟืนใส่ถ่านเฮ็ดคืออยู่ไร่อยู่นาโลด เฮ็ดคือแต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดกิน ดังไฟคนน้ำหอมขัวโลด บ่ต้องหยังมากมาย
คั่วใส่กันกับ บวบคั่วเลยบ่
บ่มันสุกก่อนบวบบ่ได้แล้วเนาะบวบมันอ่อน นี่ปิดไว้ก่อนแล้วก็ปรุงจังนี่ เป็นต่อ
แห้งจังมาขาดกระดักกระโดดแท้
เอาต่อไป อันนี้คั่วแห้งแล้วพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปคือใส่ผักบัด บวบลงก่อน บวบลงก่อนสุกก่อน เดี๋ยวจึงใส่ผักกระแยงตาม เพราะว่าคั่วน้ำแห้งแล้ว ขั้นตอนนี้คือใส่บวบก่อน เดี๋ยวจะมาใส่ผักกระแยงตามหลัง ใส่บวบ
อ่อมกบใส่บักบวบหรืออ่อมบวบใส่กบนี่
อ่อมบวบใส่กบ อ่อมกบใส่บวบอันเดียวกัน
บวบคือหลายกว่ากบ
ไว้มันก็ทันหยุดลงเหาะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราใช้ใส่ผักกระแยง บวบสุกเขาใส่ผักกระแยง ปรุงรสกับซีมด้วย ทายไปเลย ทุกอย่างทายไป มันมาต้นสุก ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวบวบสุกเขาใส่ผักกระแยงปรุงแล้วก็กินเลย ได้ข้างแซ่บมันแล้ว อันนี้ขัวบวบสุกแล้วพี่น้อง ใส่ผักกระแยงลงไป ใส่ผักกระแยงลงไป โอเคไป หอมสุกแล้ว บวบกระเปียแล้ว ผักกระแยงนี่มันสิ มันใส่รสชาติมันตัดกินข้าวทุกอย่างผักกระแยง
ตักให้เบิ่งดู
นี่คือวิธีขัวกบกระซ้ำนี่แหละพี่น้องจบ
ถ้า
อืมอืม
เบิ่งตอนกิน
บ่บ่ท้ายก็ได้ตอนกินลูกแต่ท้ายวิธีเฮ็ดเองก็จบ
ถ่ายตอนกินแหน่มันจั่งได้นาที
อืม อืม เดี๋ยว ชิมมาก่อน อืมสุดยอดแล้วพอแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือพร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง โอเค
ไปเบิ่งตอนกิน
อืม โอเค
มันมีเสียงโทรทัศน์
มาพี่น้องกินข้าวจ้า
ขั้นตอนกินแล้วพี่น้องมากินน้ำกัน
แซ่บ
แซ่บบ่ยาย แซ่บบ่ นี่บอกเขาใส่มาผมเอาตอนบอกเขาใส่ใส่
อะไรตัวนี้
อันผู้มาผมก็ใส่ตอนบวบ มาผมก็เอาบอกเขาใส่ จะผู้หลีเลย
หวานบวบวบ
หวาน ลูกอ่อน หวานลูกหมด
เอ้ยนั่นเลยคายมัน จะจ่อ
ให้ชอบสไตล์ตอนเทศ มันเห็นการปรุง ตอนกินอยู่นี่
ไม่ด่วน
อยู่แต่อยู่เยราหรือปัตตานี อยู่ตรงขา
ยารา
หวานเค็ม
มันมัน น้องค่ะ
คือกบล็อกบัวจะข้างให้เต็ม นี่ว่าคนตัวใหญ่มันมันเปียงแล้วว่ะ
มันยัง
ส่วนที่พ่อโลกพ่อสกิดมันลายตัวแล้วว่ะ มันเข้าไปไปก็นั่งไปผู้เดียวอะไร แต่ว่าบ่ขายเลยก็แล้ว อ้ายไปใจขึ้นมาแล้วไปอีกแล้วบ่ โลกโง่บ่ทันแล้วบ่ ว่าไม่แล้ว
เอาล่ะ จ้ะ คลิปมื้อนี้ก็จบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยกดไลค์กดแชร์ให้ย่าสายป่านแหน่
ดีครับพี่น้องจบตำนี้ล่ะ
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า
อืม
สวัสดีค่ะ
มือไม่เจอกันไหม